เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม ก็คือวันนี้นะคะ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เยี่ยมประชาชนที่มารอต้อนรับอย่างใกล้ชิด โดยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีสวมชุด
น้ำลังน้อย ปลายนาลังคามุงจา
ย่าหยาค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์เครื่องแต่งกายสตรีภูเก็ต
ฟ้าสองฟ้า
เป็นชุดลำลองตัวเสื้อตัดด้วยผ้าลูกไม้
กันด้วยไม้ไผ่สา
หรือผ้าป่านรูเปีย ปักลายฉลุ
ราวบันได
ผ้านุ่งเป็นผ้าปาเต๊ะปักลายสวยงาม
และหัวนอกชา
สตรีภูเก็ตมักสวมชุดนี้ในงานบุญหรืองานสำคัญต่างๆ
เลื่อยเอาต้นตาล ทำเป็นดา นปูพื้น น้ำลังน้อยของเราค่อยๆสร้าง ช่วยกันทากทางสร้างเป็นรังรักเรา เสร็จจากรายเสร็จจากหน้าได้บรรเทา เป็นเทสองเราคลองรักกันในน้ำลังน้อย บัดนี้น้ำลัง